ที่ชมคุณยาย
นี่จะเป็นลม
ก็สู้ไปสถานสารมา
เช่น
อบอุ่นเนาะอุดมสมบูรณ์
เจนทำไม
ไปด้วย
มาหรอ
ของกินของอยากของอยู่เนาะอันอยากหยังก็ได้กินทุกสารมา
เช่น
อบอุ่นเนาะอุดมสมบูรณ์
เจนทำไม
ไปด้วย
มาหรอ
ของกินของอยากของอยู่เนาะอันอยากหยังก็ได้กินทุกนันทิชาสวัสดีค่ะคุณตันเพน จะน้องรับตังตอบกลับนันทิชาสวัสดีน้องแก้มน้องแก้ว รับตังสวัสดีครับได้ค่ะจะไม่ ได้จะครึ่งชั่วโมงเนาะก็ไม่ไกลสิฮอดออกไปบุ <laughs> ถ้าเบิ่งเวลาเนาะ ค่ะคุณสมพรสวัสดีค่ะน้องรับตัง
เจจี
น้อง นัทนิชา สนุกสวัสดีค่ะ ยายมาแล้วให้กำลังใจ อภิจราสวัสดีค่ะคุณทันทนก อภิจราตอบกลับแล้วมือก็จีข้านโอ้ย ทายจีไปก็บ่อยากลงเด้อบัดนี้ลงก็ ลงซ้ำสิได้ คุณจ้ะแบบดวงตาเนาะ แล้วคุณยายเจ้ากับ มา
ไม่
ไลฟ์สด
นอนนะว่า
ขอบคุณเพื่อนๆ
น้อยของ
นับตังอาทิตย์นี้ยุ่งมากเลยครับ
คือ
ที่
น้องเพลง
มีงานทั้งอาทิตย์เลย เบิ่งหาหลายคลิปอยู่แต่ว่าก็ดี ดีก็ แบบ เป็นบางคลิปเนาะ ได้ก็รับชมให้ครับแมนยายก็ยังยุ่งเนาะ <laughs> ยุ่งบ่ยุ่งหยังเนาะปีใหม่มาโฮมกันบ้านเสียงเพลงกันนั้นบ้านพื้นเฮาก็กินอันนั้นอันนี้แน่ก็อิ่มเนาะ ว่า
ขอเล่นตรงนี้อ่ะ
กินตุ่มปลาไหลคนเดียวเนาะตุ่มปลาไหลตุ่มเพิ่นย่างไว้ให้เอาล่ะเพิ่นย่างไว้เพิ่นก็มันบ่ได้กินเสมอมาเนาะมีกำลังใจให้คุณยายแจ๋วกับมาก็ขอบคุณหลายๆเลยจ้ะปีใหม่ก็มีแต่ความสุขความเจริญทุกผู้ทุกคนเด้อจ้ะ เดี๋ยวคุณยาย อภิสราจ้าแม่ขอบคุณค่ะ บ่ทิ้งดอกยายจะบ่ทิ้งจักคนเนาะเพราะยายจะไปยากแต่ว่า
ขอเล่นตรงนี้อ่ะ
กินตุ่มปลาไหลคนเดียวเนาะตุ่มปลาไหลตุ่มเพิ่นย่างไว้ให้เอาล่ะเพิ่นย่างไว้เพิ่นก็มันบ่ได้กิน สมพรยายแจ๋วสุดยอดอยู่แล้วค่ะขอบคุณค่ะ <laughs> คุณสุภาพออันลงไหลเนาะก็ไหลไว้พอสมควรล่ะมาไหลยิน มาให้ฮู้ว่าเฮายังอยู่บ่เนาะยายแจ๋วก็ มายากปีใหม่บ่ได้ไลฟ์สดจักเที่ย กับปีใหม่กับยายแจ๋วก็บ่มีเวลาหรอกคบตหน้าก็บ่มีเวลาไลฟ์ก็ยาก ยามไปเลี้ยงก็ยากก็ลูกค้า ลูกค้าน้อยขายของเนาะบ่ได้เลือกซ้ำ น้องแก้มสวัสดี ค่ะยายแจ๋วเนาะ อภิตรา เป็นไงเนาะใกล้ฮอดพอแล้วเนาะคุณอภิตรา จังสวัสดีครับคุณกันเพ็ญ
อันนี้ก็
แล้วก็ ยายถ่ายจิตแบบถ่ายจิตเป็นอยู่แต่ว่าลงหัวขอบ่ค่อยเก่งไหม บางทีก็ให้ลูกนี่เขา นับตังตอบกลับน้องแก้มสวัสดีครับคุณนับตัง นับตังสวัสดีครับดีจ้าคุณธัญชนกพ่อน้องแป้ง เออสวัสดีครับ ไม่ได้เจอจ้า สวัสดีปีใหม่จ้า ปีใหม่ เพื่อนๆจะมีความสุขหลายท้องนั้นเต็มอยู่เขาแรงบ้านที่เตียงหรอกเพราะว่าสิเบี้ยอาจจะมากินกับจัก อิ่ม ดีครับ ได้ประมาณจัก ครึ่งชั่วโมงเนาะ พอให้หูว่าเฮายังอยู่ ว่าเฮายังอยู่บ่เนาะยายแจ๋ว สวัสดีค่ะน้องแก้มน้องแก้วก็ ช่วงปีใหม่พิจารณาก็คือจะบ่ได้ไล่เนาะยายเขาไปหาอยู่แต่รอเบิ่งจะบ่เห็น ที่เขาไปหาอยู่ <laughs> เป็นหยังก็เป็นหยังไปเตรียมตัวโลด <laughs> มื้อนี้ว่างอยู่มื้อนี้ ทำโลดจ้า
โอ้ยใส่ไม่ได้ ฉันใส่ได้เลย
แม่นอยู่บ่แม่ว่าแม่นเนาะเห็นอยู่เว้นนี่ แล้วเขาก็ยังอยากให้เพิ่นเบิ่งคลิปเฮาจบเนาะก็เบิ่งให้ทุกคนเนาะ แล้วคุณยายจะเบิ่งให้ทุกคนจบถ้าได้เบิ่งกันจบ ทานข้าวก่อนนะครับแม่แจ๋วจ้ากินแซ่บๆเด้อ <laughs> ยังกลับเนาะแซ่บๆยายแจ๋วก็กินมังคำเนี่ย สวัสดีค่ะสวัสดี คุณรับตังน้องแก้มน้องแก้วสวัสดีคุณรับตัง คุณตัวหมาสวัสดี จ้าทุกทานข้าวก่อนนะครับแม่แจ๋วจ้ากินแซ่บๆเด้อ <laughs> ยังกลับเนาะแซ่บๆยายแจ๋วก็กินมังคำเนี่ยพออันลงไหลเนาะ ก็ไล่ไว้พอสมควรล่ะมาไล่ยิน มาให้ฮู้ว่าเฮายังอยู่บ่เนาะเนาะ ยายแจ๋วก็เลยว่าก็บ่อยาก จะไล่ก็เลยรอว่าพอดีกลับเบิด แล้วมือก็ขี้คร้านโอ้ย ถ่ายคลิปไปก็บ่อยากลงเด้บัดนี้ลงก็ ลงซ้ำสิได้ สวัสดีจ้า ทักทายเพื่อนๆ ชาวเรียวเพื่อนๆของยายเจ๋วทุกคน
นี่ค่ะลูกคุณเจ้
จันเป็นสวัสดีคุณสมหมายเนาะคุณจันเป็นเป็นกำลังใจให้ กันนานแล้วแม่ไม่ได้เจอกันเพราะว่าปีใหม่ยายเจ๋วไม่ได้ไปไสดอก
ไปเลย
สังสรรค์ก็หลายอัน เพลงก็หลาย เบิ่งไผก็บ่ได้ไม่ใช่จะเสียงเพลงตามดึงตามโอ้ย
คนนี้
นั่นบัลลาเวียงสิมา สวัสดีค่ะแม่จ้าสวัสดี อภิสราเวียงสิมากำลังรับชมขอบคุณหลายๆเนาะที่มารับชมคุณสวัสดีค่ะคุณยายแจ๋วคุณรับจ้างสวัสดีครับ พี่สมพร คุณจันทร์เพ็ญสวัสดีค่ะทุกคนรอบห้อง นับตังตอบกลับคุณพรยายแจ๋วสุดยอดอยู่แล้วค่ะนับตัง สวัสดีครับคุณอภิสรา คือประหยัดคือทอดเพื่อนๆเด้คือทอดทุกคน <laughs> ที่มาได้หลายโอ้ถามผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ผ่านไปเนาะผู้ใหญ่อยู่ก็เลยมาอะไร ก็ขอบคุณหลายๆเนาะ ก็ยืนยันว่ายายสมหมายมันจะขึ้นอยู่บ่มื้อนี้ จักหน่อยยาย สวัสดีจ้า ทักทายเพื่อนๆ ชาวเรียวเพื่อนๆของยายเจ๋วทุกคน ยายถ่ายจิตแบบถ่ายจิตเป็นยุแต่ว่าลงหัวขอบ่ค่อยเก่งไหม ว่านี่ก็ให้ลูกนี่เขาเห็นสารมา อบอุ่นเนาะอุดมสมบูรณ์ ไปด้วย ของกินของอยากของอยู่เนาะอยากหยังก็ได้กินทุก น้ำบอลขออนุญาตไปต่อแล้วนะคะคุณยายจ้าจ้า เอาพิจารณาสวัสดีค่ะคุณขันบ่เห็นแล้วเสือคนเพื่อนก็จะถามหา ยายเจ๋วคือเป็นไรสุดเนาะวะ จะถามได้บ่ขมือเลยว่ายายเจ๋วแล้วมือก็ขี้ข้านโอ้ย พาจิไปก็บ่อยากลงเด้บัดนี้ลงก็ ลงซ้ำสิได้ ยาย ก็บ่ใครอยากไล่ดอกยายเพิ่งมาไล่นี่ล่ะตั้งแต่ปีใหม่พุ่นล่ะยายก็บ่ได้ โทรศัพท์ก็บ่ค่อยได้เข้าหาเพื่อนเขา น้องแก้มน้องแก้วสวัสดีคุณตันเพน
217
แล้วจากสวัสดีจากคุณสมหมายมาว่ามาฮอดก็มาพอดีคุณยายสมหมายมื้อนี้ยายไปตลาดแหม ว่าแม่นยายสมหมายว่าสิทุ
ไปได้
กันนานแล้วแม่ไม่ได้เจอกันเพราะว่าปีใหม่ยายเจ้าบ่ได้ไปไสดอก
ไปเลย
เห็นไปก็เพิ่งมาเบิ่งว่านี่แหละ สมหมาย กลับหมดแล้วหรือ คุณเนาะ ยายถ่ายจิตแบบถ่ายจิตเป็นอยู่แต่ว่าลงหัวขอบ่ค่อยเก่งไหม ว่านี่ก็ให้ลูกนี่ก็เฮ็ดตลกสวัสดีค่ะ ณัตยา สุขเสมกำลังรับชมขอบคุณค่ะคุณณัตยา เห็นรับตังแม่แต๋วเก่งกำลังใจค่ะจ้าจ้าน้อง
ใส่รองเท้า
น้องแก้มน้องแก้วสวัสดี
ค่ะ
ครับคุณสมหมาย
ทับทิม
ค่ะ
ไรได้ อยากให้พี่
ช่วงนี้ก็บ่ได้ช่วงปีใหม่ก็ ป้าบ่เป็นหยังยายก็บ่ทิ้งดอกยายก็ ยายบ่ได้เข้าไปเบิ่งยายก็เบิ่ง ไล่กิบให้เนาะ ก็พอดีกับ แต่ขึ้นไล่ก็บ่ไล่หลายมื้อแล้ว ไม่ยืนยันตัวตนเนาะ ให้เพิ่นรู้ว่าเฮายัง ได้ประมาณจัก ครึ่งชั่วโมงเนาะ พอให้เพิ่นรู้ว่าเฮายังอยู่ ว่าเฮายังอยู่บ่เนาะยายแต๋วตลกสวัสดีค่ะ ยายสมหมายเนาะ